สวัสดีพี่น้องกันเมื่อสมุทรสกุลมื้อนี้ก็มาพบมาบอกกับน้องสมใจคือเก่า มื้อนี้น้องใจอยู่บ้านแกงทองเมืองเซโปนเด้อพี่น้อง หลังที่เกิดอุบัติเหตุในเมื่อวานนี้พี่น้อง มือน้องใจก็ได้หักเนาะพี่น้องเนาะหักมือเบื้องซ้ายพี่น้อง เข้าพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง มือน้องใจก็ได้หักพี่น้องเอ้ย ได้หักเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เบื้องขวาพี่น้อง เบื้องที่น้องใจถนัดนะ นะพี่น้องน้องใจสิเว้าให้พี่น้องฟังอีกครั้งพี่น้อง ตอนที่แบบมือน้องใจหักนะพี่น้อง น้องใจไปเตะบอลกับเพื่อนเลิกลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ น้องใจจะพูดให้พี่น้องฟังลายแห่งกะลีพี่น้องแต่น้องใจก็คือบอกพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวน้องใจจะให้เบิ่งอีกพี่น้องเอ็กซเรย์พี่น้องที่เอ็กซเรย์มือน้องใจเมื่อวานนี้ เลิกลิ้นแล้วก็น้องใจเตะบ้านกับเพื่อนเตะบ้านกับหมู่นั่นแหละพี่น้อง เตะไปเตะมาน้องใจล่มพี่น้องพอดีหมู่ก็บ่ได้ตั้งใจสิเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ไฟเช็ดให้แบบทางหักเนาะพี่น้องเนาะ เตะบ้านนะกะ เตะบ้านลิ้นพี่น้องเอ้ย เขาน่ะสิเปิดบ้านแล้วน้องใจก็ไปเอาบ้านนำเขาพอดีน้องใจล่ม มืออันนี้นะมันเป็นแบบนี้มือนี่เฮ็ดแบบนี้ใช่เขาล่มแบบลมจับดินเมียน และเขาน่ะพอดีน้องใจไปเหยียบบ้านเลยตอนลมน่ะเขาเขาสิเตะเดี๋ยวน้องจะเหยียบบ้านลมเลย เขาตาเขาไม่ได้แนมนำน้ำใจเขาแนมทางหลัง เขาคิดว่าน้ำใจมาทางหลังแล้วก็เขาเตะปอกบัดเดียวแล้วพอดีปอกบัดเดียวแล้วเนาะบ้านน่ะก็ถึกถึกน้ำใจนำแต่ที่ถึกมือน้ำใจตีนเขาพี่น้องเอ้ย ตีนเขาเตะ เกอะบัดเดียวน้ำใจเบิ่งนะ คิดว่าบ่เจ็บแหละหมู่น้ำใจคิดว่าน้ำใจจะลุกปัดทรงเนาะพี่น้องเนาะ ปัดทรงปัดเสื้อพี่น้องมันเปื้อนพอเบิ่งเห็นมือน้ำใจ เบี้ยวแบบนี้เลยพี่น้อง นะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องนี่เขาแบบ และก็เมื่อเซโปนและก็หมู่มีหมู่ประส่งไปส่งใน ในห้องหมอพี่น้องน้ำใจอยู่เดียวในห้องหมอดนแห่งรีบถึกพระ ถ้าแม่มาพี่น้องน้ำใจก็ย่านพี่น้อง ตอนนั้นเขายังบ่ได้ฉีดยาจักเข็มด้วยโป้เจ็บแฮงอีหลีพี่น้องแต่น้ำใจบ่ได้ลองบ่ได้ให้เด้อพี่น้อง น้ำใจบ่อยากให้ปานใดพี่น้องเจ็บก็อดเอาคันให้ก็มันก็บ่มีประโยชน์หยังพี่น้อง มันก็ยังเจ็บคือเก่าพี่น้อง แล้วก็จนแม่น้อมใจคือแล้วก็น้องอ้วนแล้วก็ลาสาว เจรจากับท่านหมอเพิ่นแล้วก็ย้ายย้ายมาทางห้องหมอไซปูนแล้วก็ เอ็กซเรย์พี่น้องบัดนี้ก็เขาเอ็กซเรย์เบิ่งกระดูกน้อมใจนี่แหละพี่น้อง ผลงานที่ได้พี่น้องเอ้ย น้อมใจและเศร้าเลยพี่น้องยันว่ามือน้อมใจสิบ่เป็นปกติแล้วพี่น้องเอ้ย ยันหรือมันสิเบี้ยวหรือเฮ็ดหยังพี่น้อง หยาดนาตีนพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ผลงานที่ได้พี่น้องเอ้ย มือน้อมใจหักมาเลยกระดูกสองอันพี่น้อง หักนะเบื้อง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 ขวาเด้อพี่น้องเด้อ แต่กระดูกสองอันในมือหักเลยพี่น้องนี่หักเละเลยพี่น้อง น้ำใจละงึดหนึ่งอะไรพี่น้องจักเขาเตะแบบใดละพี่น้องกระดูกน้ำใจคืออ่อนหนึ่งอะไรเตะเบี้ยวเลยมือ เบี้ยวขึ้นในหูปนี่เลยพี่น้องกระดูกน้ำใจเบี้ยวขึ้นในหูปนี่เลย ตอนนั้นตอนน้ำใจหักมือน้ำใจบูแห่งอะไรพี่น้องจักเห็นยังพี่น้องเอ้ย คิดในยังก็บ่ออกเลยพี่น้องคิดยังก็บ่ออกเลย แล้วก็มีแล้วก็โทร โทรหาแม่แม่ว่าจะไหนมามาแล้วก็ เมื่อพี่น้องเอ้ย เมื่อแล้วก็ ทำทำทันหมอคนว่า ประมาณ สองเดือน สองเดือนเดือนหนึ่งนี่แหละจึงไป ส่องเอ็กซเรย์อีกครั้งแล้วกระดูกน้ำใจนะมันเข้ากันแล้วหรือยังคันมันเข้ากันแล้ว และก็ปลดออกพี่น้องแปรงอันนี้แปรงในมือน้ำใจนี่แปรงนี่พี่น้องหนักแข็งเลยเท่าปูนเลยหนักพี่น้อง นี่แข็งเลยพี่น้องเห็นมันมีแข็งแข็งเลย เบิ่งนี่มือน้ำใจขยับจนบ่ได้พี่น้องน้ำมันบวมพี่น้องเบิ่ง มันต่างกันเลยกับนิ้ว บวม หักนะหักบอลนี่พี่น้องหักบอลบอลคอมือนี่พี่น้อง แต่น้อมใจบ่ได้หับเด้อพี่น้องเตะพอดีน้อมใจล่มใกล้ๆกับหมู่นะหมู่กำลังสิเตะบ้านแต่เตะบ้านไม่ถึง ถึงมือน้อมใจแทนพี่น้องมือจนเบี้ยวหักเลย กระดูกนะจนออกข้างนี้เลยพี่น้องออกมาพี่เลยกระดูกน้อมใจตอนน้อมใจเบิ่งมันมีมือน้อมใจเบิ่งมือน้อมใจแม่งกด แม่งกดอันเยืองเลยพี่น้องอันเยืองนะแปลว่า แบบบ่เป็นตาเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเป็นแบบอะไรก็มันยังกับหูพี่น้องแบบ เฮาเบิ่งแล้วบ่ได้พี่น้องพอดีมันเสียวเนาะพี่น้องเนาะ มันเบี้ยวเลยพี่น้อง พอไปมา <coughs> ท่านหมอว่าว่า กระดูกหักแล้ว หักแล้วก็พาไปห้องหมอไปห้องหมอแล้วเขาว่าว่า สองเดือนเดือนเดียวนี่แหละจึงใช้งานได้มือครั้งนี้พี่น้องน้ำใจก็ต้องขาดเรียนและตอนนี้พี่น้องเอ้ย ขาดเรียนสองสามเดือนพุ่นพี่น้องเอ้ย เดือนสิบเอ็ดน้ำใจก็ยังบ่ได้มีคะแนนอาจารย์ก็ยังบ่ได้บอกเลยพี่น้องตอนนั้น อาจารย์ก็ไปเฮ็ดเวียกพี่น้องตอนน้ำใจ ไปอันนั้นประสบอุบัติเหตุนะพี่น้อง อาจารย์ก็บ่อยู่พี่น้อง น้ำใจก็เลยไปห้องหมอคนเดียวเลยพี่น้องหมู่พาไป เสื้อนักเรียนทรงนักเรียนนี่ถอดบ่ได้เลยพี่น้องเสื้อนักเรียนเพิ่งก็ถอดตะกี้นี้เสื้อน้องใบให้ใส่ เสื้อน้ำใจยังบ่ได้เอาเลยแต่บานบ่ใจ ยังหรือเป็นเสื้อหรือจะ ใส่สากยังผ้าแบงขาตั้งกล้องก็ยังบ่ได้เอาพี่น้องเอ้ย มันเจ็บแมงอะไรพี่น้องแต่ น้ำใจกะบ่ฮู้แล้วพี่น้องว่ามือน้ำใจจะเป็นแบบใดพอมันเศร้าพี่น้อง นะ ขยับหน่อยนึงก็เจ็บพี่น้องเอ้ย ก็เอาพี่น้องสำหรับคลิปน้ำใจ <coughs> ก็ขอลาไปก่อนถ้าไปคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องปุริน. CHa Nael พี่น้องเอ้ย ที่แบบที่น้อมใจมาเซโปนนี่ มาก็มากระทันหันเลยไม่ได้บอกอาจารย์ยังเลยพี่น้องเอ้ย มาให้มันเศร้าเลยพี่น้อง นี่นี่ก็ใส่แป้งเลยพี่น้องเอ้ย ท่านมาวันยังโดนเติบเผื่อสิหายนี่พี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้อมใจขอลาไปก่อนเดี๋ยวน้อมใจขอพักผ่อนก็ด้วยพี่น้อง พี่น้องสวัสดีพี่น้อง มือหักก็มันสิยากพี่น้องเอ้ย